ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านขอเสียงดังๆต้อนรับนักฟุตบอลทั้งสองทีม บีจีปทุมยูไนเต็ดและปราสาทสายฟ้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ผู้ที่ทำประตูให้กับ BG ปทุมนะครับ หมายเลข7 diogo luis santo
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 0 บีจีปทุมยูไนเต็ด
ก็ต้องชื่นชมน้องๆทุกคนนะครับที่เล่นกันได้อย่างมีวินัยนะครับ แล้วก็ทำให้เราสามารถเก็บ 3 แต้มในเกมนี้ได้ครับผม ก็ด้วยครับ เพราะว่าโอเค ตอนแรกมาเนี่ยก็เน้นกำชับกันไว้ก่อนแล้วนะครับว่าห้ามเสียประตูก่อนอะไรเงี้ยก็เล่นอย่างอดทนมีวินัย แล้วก็จังหวะที่เรา counter attack จากเปลี่ยน transition จากเกมรับไปเป็นเกมรุกเนี่ยอยากให้ทำโดยให้มันมีประสิทธิภาพครับแล้วก็พอได้ประตูขึ้นนำเนี่ยก็เหมือนเราก็คลายความกังวลเรื่องนี้ไปได้ครับแล้วก็พยายาม control เกมให้ได้ในครึ่งแรกครับ แต่พอมาครึ่งหลังโอเคเขาก็มีการปรับเปลี่ยน วิธีการเข้าทำแล้วก็ มีความดุดันมากขึ้นนะครับของบุรีรัมย์ ก็แต่ว่าเราสุดท้ายแล้วก็ต้องชื่นชมทั้ง ทีมที่เล่น defense ได้ดี แล้วก็ผู้รักษาประตูด้วยอย่างบอยชัยก็มีจังหวะเซฟลูกยากๆหลายลูกครับผมก็เดี๋ยวต้องเน้นไปที่การ Recovery ของนักฟุตบอลเองครับก็เราอยากได้คนที่สดที่สุดนะครับแล้วก็มีความพร้อมที่สุดเป็นทีมที่ดีที่สุดลงเล่นในแต่ละเกมครับผม
Oh, the game is how we expect. Very strong game, two good teams. I think the game we can separate in two parts. The first half.
ก็เป็นเกมที่หนักครับทั้งสองทีมเป็นทีมที่เก่งแล้วเจอกันวันนี้ครับแล้วก็อาจจะแบ่งเป็นสองครึ่งครึ่งแรกครึ่งหลังครับ
First half, BG play little better to us because we know find the timing to attack the ball.
ครึ่งแรกจังหวะ BG ดีกว่าเราเพราะเราหาจังหวะได้ยังไม่ดีพอครับ
And when we without ball, we know find a way to mark them well. And when we receive the ball, my team do many touches to organize and do the chance for BG, compact the team and no do more space.
แล้วเกมรับก็ยังไม่ดีพอในครึ่งแรกแล้วก็ <coughs> จังหวะทำเกมขึ้นมาเล่นหลายจังหวะมากเกินไปทำให้ BG ลงไปแพ็คได้หมดครับ
And we receive one goal. We cannot receive this kind of goal because we advise the players many times about this situation for BG.
เราเสียประตูจังหวะนี้แบบที่ไม่น่าเสียเพราะเราก็
And
สอนไปแล้วครับในการซ้อมครับ
one game like this, if you sleep second, the another team can create and BG create one goal.
เกมแบบนี้ถ้าไปเหม่อสักวิหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะเสียประตูได้แล้ว BG ก็ทำประตูได้ครับ
Second half, I think Buriram better, control the game, find the time to play more aggressive, acceleration the game every time.
ครึ่งหลังบุรีรัมย์ก็คิดว่าทำผลงานได้ดีกว่าเร่งจังหวะเกมได้ดีขึ้นครับ
We put BG only for defense and try score.
ทำให้ BG ลงไปตั้งรับครับเราพยายามจะยิงประตูให้ได้
But this is This is football. Sometimes I think the best result today is maybe draw, but BG do well what he proposed to do today.
วันนี้ผลการแข่งขันจริงๆที่โค้ชหวังไว้คือเสมอก็น่าจะดีครับแต่ว่าวันนี้ BG ก็ทำการบ้านมาดีเหมือนกัน
And just I go talk to my player. We must play consist most of the time, the both time, first half and second half. We need to play the same way. We cannot start same today if no problem.
โค้ชจะกลับไปย้ำกับนักเตะอีกครั้งนึงครับว่าครึ่งแรกครึ่งหลังฟอร์มก็ต้องรักษาให้ระดับหนึ่งได้ต่อเนื่องไม่ใช่แบบว่าครึ่งแรกเล่นไม่ดีแล้วครึ่งหลังมาเล่นดีครับ
But let's go. Let's work more. Let's prepare the team for the next game.
แต่เราก็กลับไปซ้อมใหม่แล้วก็เตรียมทีมสำหรับแมตช์ถัดไปครับ